ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะยังพูดคุยกันหน้าไมค์นะคะใครที่มีประเด็นคำถามก็โทรเข้ามาปรึกษาหารือกันนะคะอย่างกรณีคุณวิ
ครับ
นะคะในเรื่องของโฉนดที่ดินเนี่ยนะคะเท่าที่ฟังคือโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นของคุณแม่ นะเป็นทรัพย์สินของคุณแม่ซึ่งโอนมาคุณวิเองเนี่ยใช้ชื่อ
มาโอนให้ลูก
โอนให้ลูกนะคะ
เพื่อที่จะไปกู้เงินกู้อะไรก็ถือว่าโอนมา
โดยถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องแล้วล่ะครับ
นะคะเท่าที่ฟังคือพอเมื่อโอนมาเป็นชื่อคุณวิแล้วคุณวิเองก็เป็นเจ้าของโฉนดนั้นโดยสมบูรณ์
ครับ ครับ
นะคะเมื่อจะมีผู้อื่นเข้ามาอาศัยเนี่ย นะ
ครับ
มามาอาศัยพื้นที่อยู่หรือว่ามาอาศัยที่ปลูกบ้านอยู่เนี่ยจริงๆโดยหลักที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกันก็ตามหรือใครก็ตามที่เราให้เขามาอาศัยอยู่เนี่ยมันก็จะต้องทำหนังส่งหนังสือกันหน่อย
ครับ ครับ
นะจริงๆแล้ว
ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นกรณีแบบทำหนังสือกันเอาไว้เนี่ยมันก็จะไม่ยุ่งยากกับการที่ให้เขามาอยู่แล้วจะให้ออกไปเมื่อไหร่
ครับ
แต่เมื่อไม่ทำเนี่ยนะคะอาจจะเกิดประเด็นอย่างคุณวิเนี่ยกลายเป็นว่าไปเขียนสลักหลังโฉนดที่ที่ดิน
ครับไปที่ที่ดินแล้วมีการทำนิติกรรมกันขึ้นว่ามีการให้อยู่อาศัย
อ๋อ
ก็ถือว่าเราให้สิทธิผู้อื่นอยู่ในอาศัยที่ดินของเราได้อะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะกับการที่เมื่อเขาให้สิทธิ์เขาอาศัยอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีประเด็นอย่างนี้ไหมว่า ให้เขาอยู่ถ้าเราไม่พอใจจะมีเหตุเหมือนเหตุที่แบบว่าเวลาเหตุเนรคุณเนี่ยการที่พ่อแม่ให้ให้ของลูกอย่างเงี้ยให้ที่ดินกับลูกอ่ะเอามาใช้ในกรณีนี้ได้ไหมท่านทนาย
คืออันนี้คืออันนี้คือสิทธิ์สิทธิ์ให้อยู่ในอยู่อยู่อาศัยนะถ้าเราไม่ไม่อยากให้อยู่ก็ต้องไปฟ้องกันว่าเออผิดทำอะไรผิดสัญญาอะไรหรือเปล่าอะไรนะครับ
ไม่พอใจ อืมถึงจะเชิญให้เขาออกไป
ครับเสร็จแล้วส่วนการให้การให้ก็คือยกยกของให้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้โดยเสน่หาเสร็จแล้ว เมื่อมีการกระทำเหตุมีเหตุเนรคุณทำร้ายร่างกายดูหมิ่นบุพการีอะไรของผู้ให้นี่ก็สามารถถอนคืนการให้ได้ครับเราเรียกว่าให้โดยเสน่หา
ค่ะ อย่างอย่างคุณแม่อะคุณแม่ที่ให้คุณวิไปเนี่ยเกิดแบบเอ้ยไม่พอใจที่คุณวิเอาเอาคนอื่นมาอยู่
ครับ ครับ
นะแล้วก็ไม่ดูแลคุณแม่สมมตินะแต่ว่านี่คุณวิดูแลคุณแม่อยู่
ครับ ครับ
ถ้ากรณีไม่ดูแลคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณวิเองเนี่ยอาจจะขอที่ที่ให้โดยเสน่หาเนี่ยที่โอนให้คุณวิเนี่ยคืนได้
ครับ
นะคะเท่าที่ฟังเพราะว่าคุณวิบอกว่าเอ๊ะเป็นที่ของคุณแม่
ครับ
ซึ่งจริงก็ไม่ได้ที่ที่ของตัวเองหรอกนะโอนมาเพื่อจะยืมมากู้มาอะไรก็ตาม
แต่ จริงๆนี้ยังทำการทำนี้ก็ผิดนะครับก็คือว่าคือ
อืม
เหมือนจะยกให้แต่ว่าไปทำเป็นสัญญาซื้อขายเป็นการโอนขายให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับครับจริงๆต้องต้องทำให้ถูกว่าให้ก็คือให้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ นะ นะคะก็ต้องดูกัน
ครับมันก็มันก็จะถูกต้องตามกฎหมายครับ
ค่ะอ่ะใครที่มีประเด็นแบบนี้ก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะระหว่างนี้มาดูข่าวนี้หน่อยละกันท่านทนาย
ครับ
ตม.หนองคายช่วยเด็กหญิงลาวนะคะบอกว่าถูกหนุ่มไทยบังคับให้ค้ากาม นะคะอันนี้ก็เป็นตม.หนองคายนะส่วนที่กำลังตำรวจทหารบุกช่วยสาวลาวนะคะ หลังย่าร้องขอความช่วยเหลือนะคะหลานสาวถูกหลอกขายประเวณีค่ะพร้อมคุมตัวเอเย่นหนุ่มนะคะข้อหาค้ามนุษย์ส่วนเหยื่อเนี่ยอยู่ในความดูแลดูแลของทางพัฒนาสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะกรณีค้ามนุษย์กลับมาอีกแล้วนะคะอันนี้ กฎหมายค้ามนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วว่ายังไงนะทางกฎหมายท่านทนาย
ครับค้ามนุษย์ก็คือเอา คน คนมาทำการไอ้อะไรค้าประเวณีครับ
ค้าประเวณีอ่ะค่ะ
ครับแล้วก็มาเป็นขอทานมาอะไรพวกนี้ครับเรียกค้ามนุษย์ครับ
อืมนะคะโทษทางกฎหมายมีอยู่แล้วแน่นอน
ครับ ครับ
นะคะ
โทษจำคุกนะครับ
โอ้นะคะอันนี้บอกว่านางมีเนี่ยแจ้งกับเจ้าที่บอกว่าลูกชายตนเนี่ยและได้ภรรยาลาวมีลูกสาวด้วยกัน นางมีจึงข้ามไปอยู่ฝั่งลาวช่วยเลี้ยงหลานจนโตนะเมื่อหลานเป็นสาวเนี่ยนางมีก็เดินทางไปไปมามากระทั่งล่าสุดเนี่ยเมื่อไปเยี่ยมนะคะเด็กหญิง
ครับ
เอ นะคะหลานสาวเนี่ยที่ประเทศลาวก็ได้ทราบว่าเด็กหญิง เอ เนี่ยถูกหลอกให้ขายประเวณีก็เลยพยายามติดต่อขอติดต่อหญิง เอ อยู่หลายครั้งแต่กลับได้รับการปฏิเสธห้ามไม่ให้ติดต่อเพราะว่าเด็กหญิง เอ เนี่ยกล่าวว่าถูกข่มขู่ให้ทำลายเอ่อจะทำร้ายร่างกายนะคะคราวนี้ว่าทางร้อยตำรวจเอกอธิชาติเนี่ยก็เลยติดตามสืบสวนทราบว่าเด็กหญิง เอ เนี่ยอยู่ในความดูแลของนายยานันจึงติดต่อล่อซื้อนะคะถึงได้จับได้นะมาส่งที่โรงแรมริมแม่น้ำฝั่งโขงในเทศบาลเมืองหนองคายอันนี้เหมือนข้ามเหมือนน้องเป็นคนลาวมะ
ครับ
นะเท่าที่ฟังเพราะว่า
ครับแล้วก็เข้ามา
ซื้อขายฝั่งฝั่ง
มาที่จังหวัดอุดรครับมาอยู่ที่อุดรข้ามฝั่งมาครับ
ไทย อืมค่ะ ค่ะ คราวนี้ก็เลยเจ้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
กรณีแบบนี้ทำให้มองเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อ เด็กหญิง เอ นะคะนามสมมุติเนี่ยน้องที่ถูกค้าประเวณีเนี่ยเดินทางเข้ามาเขาเข้าเข้าออกไงเนื่องจากว่าคุณแม่เป็น คนลาวคุณพ่อไทย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็คือกรณีนี้ถ้ามันยังเป็นเด็กอยู่นี้เด็กหญิงเอนี่อายุเพียงสิบสี่ปีเองนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีความผิดฐาน
โอ
ไอ้พรากผู้เยาว์ครับ
้ ค่ะค่ะ
ครับ มันน่าจะมีความผิดเยอะมากครับส่วนนี้มีการข่มขู่ ทำร้ายร่างกายอะไรครับ
อืมค่ะ
ครับ
จะโดนในเรื่องพวกเอ่อล่อลวงกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยไหมคะอย่างนี้
ก็โดนหมดครับ
นะ
ครับ
อ่านะคะก็อันนี้ก็
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อืมนะคะจับได้แล้วนะแบบนี้กรณีแบบนี้เราก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นิดนึงนะสำหรับน้องเด็กเด็กเล็ก นะคะที่อายุยังแค่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยนะคะปกติเนี่ยเราจะมีในเรื่องคนหายเยอะมาก
ครับ
นะคะถูกล่อลวงกรณีอย่างนางสาวเอนะอย่างน้องคนนี้ก็เรียกว่าโดนหลอกไป ค้า
ครับ
ค้าประเวณีนะคะซึ่งอาจจะมีความผิดเอ๊ะกรณีสมมติว่ามีการค้าประเวณีอย่างนี้ท่านทนายถามนิดหนึ่งสิว่าคนที่ที่มาใช้บริการนะพูดง่ายๆ
ครับ
มีคนค้าแล้วมีคนที่มาใช้บริการแล้ว เกิดไปมีความสัมพันธ์กับน้องที่อายุต่ำกว่าเนี่ยที่เอามาขายเนี่ยความผิดนี่อยู่ที่ทั้งคนที่พามาแล้วคนที่ไปซื้อบริการเนี่ยโดนด้วยไหม
คนที่ซื้อบริการสามารถความผิดฐานค้าประเวณีคนคนซื้อจะไม่ค่อยโดนนะครับเพราะมีความผิดแต่ว่าถ้าเป็นเด็กมันก็จะเป็นการกระทำชำเราเด็ก
อื ม ค่ะ ค่ะ
ที่อายุไม่เกินสิบห้าปี
ถึงเขาไปใช้ในสถานที่
ถึงจะ ยอมหรือไม่ยอมก็ผิดนะครับครับ
นะคะเอาเตือนกันนิดนึงละกันนะคะสำหรับผู้ที่ไปใช้บริการในลักษณะที่แบบนี้แล้วก็น้องเนี่ยที่อายุต่ำกว่า
ครับ
สิบห้า ปีลงมาเนี่ย
ครับ
ความผิดในเรื่องของการกระทำชำเราเนี่ยไม่ได้พ้น
ไม่พ้นครับ
ไม่ได้พ้นนะคะถึงอาจจะไม่โดนข้อหาในการที่ไปร่วมอะไรนะซื้อ
ครับ ซื้อซื้อประเวณี
นะคะ
ครับ
อ่ะกลับมาดูอีกสักข่าวหนึ่งนะคะระหว่างที่รอสายจากทางบ้านรวบเมียแสบน้องสาวอุ้มผัวนะคะเสียอพาร์ตเมนต์พัทยาหมกเซฟเฮาส์นะคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไทยรัฐออนไลน์นะคดีเมียสั่งอุ้มผัวนะคะเสียแมนชั่นพัทยาล่าสุดถูกตำรวจบุกรวบตัวเมียแสบกับน้องสาวได้แล้วนะคะก็เรียกว่าได้คาเซฟเฮาส์ในอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะส่วนกิ๊กหนุ่มนะคะกับชายฉกรรจ์อีกหนึ่งคนยัง
ครับ
หนีนะยังหลบหนีอยู่นะจับตัวไม่ได้ทีนี้เขาบอกว่าทางเมียเนี่ยอ้างว่าผัวเนี่ยถูกคุณไสยก็เลยจะพาไปให้หมอรักษาว่างั้น
ยังจับตัวไม่ได้ครับ ครับ
นะคะจากกรณีนะคะนางบุญนามยอดทองหลางอายุ สี่สิบ ปีกับนางสาวหทัยพันธ์ยอดทองหลางอายุ สามสิบเจ็ด ปีภรรยาและน้องเมียได้พาชายฉกรรจ์จำนวนสองคนนะคะบุกรุมทำร้ายนายธนศักดิ์พิบูลสุขยิ่งหรือว่าเสี่ยมาร์คเจ้าของอพาร์ตเมนต์หลายแห่งในเมืองพัทยานะคะซึ่งเป็นสามีของนางบุญนำเนี่ยแล้วก็จับมัดอุ้มขึ้นรถปิกอัพนะคะขับหลบหนีไปนะคะ ก็เรียกว่าเมื่อไม่ทราบชะตากรรมเนี่ยนะไปโผล่อีกทีจากชลบุรีใช่ไหมไปโผล่ที่
ครับ
บุรีรัมย์นะคะตอนนี้ก็จับตัวได้แล้ว
ครับ
นะคะอันนี้ถือว่าเป็นการลักพาตัวไหมเนี่ยท่านทนายยังไง
และ ก็เป็นการข่มขู่หรือข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดครับก็ผิดความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพนะครับครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เราพาตัวไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้ครับ
นะคะความผิดของทางภรรยาเอง
ครับ
โดนด้วยว่างั้นเถอะ
ก็ภรรยาก็น่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดถ้าไปด้วยกันก็เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดแต่ถ้าไม่ไปก็จะเป็นผู้
สั่งการนะ
ผู้ใช้ครับครับผู้ใช้ให้กระทำความผิดนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
นะคะก็ทั้งภรรยาทั้งน้อง นะน้องเมียตัวเองก็น่าจะโดนทั้งคู่จับได้แล้วแบบนี้
ครับ
นะคะรับโทษกันไป นะคะ ครั้งนี้คือการที่กระทำความผิดนะจะมองว่าแหมบางครั้งคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ
ครับ
เนาะเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมา มาสำนึกอีกทีพูดง่ายๆมาคิดได้อีกทีเนี่ยไม่น่าทำเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันโทษบางอย่างมันยอมความกันไม่ได้ใช่ไหมท่านทนาย
ใช่ครับ
ค่ะ
บางอย่างเป็นโทษตามกฎหมายครับอย่างลักทรัพย์อะไรพวกนี้ครับก็เป็นโทษตามกฎหมายเมื่อผู้เสียหายไม่ไม่เอาเรื่องหรือยอมความมาเสร็จแต่ก็ไม่ตัดสิทธิพนักงานสอบสวนที่จะส่งอัยการยื่นฟ้องครับ
อืม ค่ะ นะคะ
ครับ
ก็ต้องระวังกันไปแล้วกันนะคะคิดจะทำอะไรนะ
ครับ
อ่ะ ก็อีกสักข่าวหนึ่งอ้อท่านทนายถามนิดนึงนะคะมีมีทางบ้านฝากถามมากรณีเรื่องรถ
ครับ ครับ
นะคะตอนแรกว่าจะคุยต่อเนื่องจากกรณีที่อาจารย์โสพลแจ้งมา มันมีประเด็นว่าเนื่องจากว่าแฟนนะมีมีน้องถามมาบอกว่าแฟนตัวเองเนี่ยก่อนหน้าที่คบหากันอยู่เนี่ยก็ซื้อรถออกรถให้
ครับ
นะคะปรากฏว่าเมื่อออกรถให้เนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะให้กับทางฝ่ายหญิง
น้ำมอไซค์ครับ ครับ
นะตัวเองเป็นคนผ่อนนะทางผู้ชายเป็นคนผ่อนปรากฏว่าทางผู้หญิงเนี่ยเหมือนนอกใจพูดง่ายๆไปมีแฟนใหม่
ครับ
นะคะก็เลย
ครับ
พารถหายไปพูดง่ายๆทางตัวเองเนี่ยไปแจ้งความกับทางโรงพัก
ครับ
นะคะเอาไว้ว่าเออรถหายนะแต่ปรากฏว่าเมื่อแจ้งความเสร็จเนี่ยทางผู้หญิงติดต่อกลับมานะคะว่าเอออยู่เนี่ยรถอยู่กับฉันอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะมีปากเสียงกัน
ครับ
นะคะแต่ว่าผู้ซื้อก็คือน้องผู้ชาย
ครับ
นะคะน้องผู้ชายถามมาปรากฏว่าตอนนี้ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยคือตัวน้องเองจะกังวลว่าจะต้องไปถอนแจ้งความไหมเพราะว่าไปแจ้งรถหายเอาไว้
ครับ
นะคะพอเมื่อไป จะไปถอนแจ้งความเนี่ยเห็นเจ้าที่ตำรวจบอกว่าจะต้องไปเอารถ
รถมายืนยันครับ
ที่มายืนยันนะคะก็เลยกลัวความผิดท่านทนายช่วยให้ความคิดเห็นเรื่องประเด็นนี้หน่อย
ครับ คือกรณีนี้ที่ไปแจ้งความเนี่ยคือคือเราซื้อรถเสร็จแล้วยินยอมให้ผู้อื่นใช้นะครับ
ค่ะ
ก็คือถือว่ามอบการครอบครองให้ผู้อื่น ก็คือเมื่อเมื่อเขาครอบครองเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเลยแล้วไม่คืนให้เราเนี่ยเขาก็มีความผิดฐาน
อืม
ยักยอกทรัพย์
อ๋อยักยอกทรัพย์ค่ะ
เพราะว่าครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นแล้วก็เบียดบังเป็นของตน ก็เบียดบังเมื่อตอนที่เราทวงไปแล้วมันไม่ยอมคืนเขาไม่ยอมคืนนั่นแหละครับ
อ่า ค่ะ
ครับก็มีความผิดฐานยักยอกทรัพย์เสร็จแล้วเราก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
แจ้งความเสร็จแล้วว่ามันมีการเอารถไปแจ้งว่าเขาเอารถไปหายรถหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
ก็ต้องไปยืนยันเมื่อจะไปถอนแจ้งความเราก็ต้องมีหลักฐานมายืนยันว่าได้รถคืนแล้วอะไรประมาณนี้ตำรวจก็ถึงจะถอนแจ้งความให้ครับ
คือประเด็นว่าเขารู้แล้วว่าน้องผู้หญิงเนี่ยแฟนเขาเนี่ยแหละเอารถไปกับแฟนใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าเจ้าตัวทางผู้หญิงเองเนี่ยหายตัวไปติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอารถเนี่ยไป
ครับ
อ้างกับทางเจ้าที่ตำรวจได้อย่างไรว่า
ครับ
ว่าได้รถกลับมาคือจริงๆเขาไม่ได้รถกลับมาแต่เขายินดีที่จะผ่อนชำระไง
ครับ
ก็เลยจะหาทางออกให้ว่าแบบไหนเออสิ่งที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา
คือก็ต้องไปคุยกับเจ้าหน้าที่ครับว่าตอนแรกคือเราที่แจ้งความไปเราอาจจะเข้าใจผิดว่าคนอื่นขโมยไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ได้รถคืนแล้วอยู่ที่แฟนของเราอะไรนี้ก็ก็ไปยืนยันกับตำรวจได้แล้วก็ขอถอนแจ้งความครับ
อืม นะคะอาทำให้ถูกต้องดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณ
ครับ ครับอย่าปล่อยไว้ครับปล่อยไว้เดี๋ยวตำรวจไป
จะมีผลไหมคะ
เมื่อตำรวจไปเจอรถมันก็จะอยู่ในในบัญชีเขาเขาก็เจอรถเขาก็
รถหาย
อาจมีการจับมีอะไรมาเดี๋ยวก็ยุ่งยากอีกครับครับ
อืม นะคะอ่าไหนๆถือว่าน้องเขาจะเป็นคนดีด้วยแหละคือจะผ่อนต่อให้ในเรื่องของของค่า
ครับ
ค่าผ่อนรถนะคะเนื่องจากว่ารถก็ยังติดในเรื่องของผ่อนอยู่ติดไฟแนนซ์อยู่พูดง่ายๆ
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าคนใช้เนี่ยก็เป็นอีกคนนึง
ครับ
นะคะแล้วก็มีการแจ้งความเอาไว้นะมันก็จะซับซ้อนกันอยู่ตรงนี้
คือเขาเขาจะกลัวว่าจะเป็นการแจ้งความเท็จใช่ไหมครับแต่เราก็ไปยืนยันกับตำรวจว่าเราตอนแรกเราคิดว่ามันหายจริงๆเราแจ้งตามข้อเท็จจริงเราไม่ได้ไปแจ้งความเท็จเพื่อจะแกล้งใครอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ นะ ค่ะ นะคะก็ยืนยันได้นะตรงนี้ก็คือไปพูดความจริงให้ท่านเจ้าที่ตำรวจฟังนั่นแหละ
ครับ ครับ
อย่าไปกลัวแล้วกันนะคะบอกว่าปรึกษาจากรายการของเรานะคะอ่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วท่านทนายก่อนจากกันเราไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนนะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน วันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ